อันนี้ก็จะเป็นการเก็บเลเวลของน้องรินนะฮะ ระบบแชร์ perk ใหม่คือแบบปวดหัวเลย ไม่รู้ว่ามันปลดยังไงนะฮะต้องมันเขียนไว้ว่ามันต้องจุติก่อนอะยุ่งยากศาสตร์อ่ะก่อนเริ่มไปดู add-on ก่อนเลยก็จะเป็นตัวแว่นตาของคุณพ่อเหมือนเดิม เอาไว้มองเลือดนะฮะ แล้วก็แหวนของคุณแม่เอาไว้พุ่งรวดเร็ว แล้วก็เครื่องเส้นก็จะเป็นนี่แหละเอามาเก็บเลเวล ผมพูดเลยวะ ส่วน perk ก็จะมีกระทืบเครื่องแรง No One หัวหมู แล้วก็กั้นหน้าต่างกั้นหน้าต่างนี่ไม่น่าจะได้ใช้ แต่หัวหมูได้ใช้แน่นอนเพราะว่าจะ combo กับแว่นตานะ โอเคเราไปดูกันเลย เอาอะไรมานี่อุ้ยไฟฉาย เอามาทำอะไรก่อนอุ้ยไฟฉาย2คนเลยฟงวินกับเดวิดนะโอเคจำไว้จำไว้ ถ้าเขาบูลลี่ผมผมจัดแน่นอน เอาอะไรมา โอเคมีโปสการ์ดนะ เอามาฟาร์มเหมือนเราเลยโอเค2อัน3อันเลยมีชาดำก็ยังดี โอเค โอ้โห ด่านนี้มัน ลานเก็บของเก่าในตำนาน ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เราเดินดูเครื่องก่อนเลย ผมพยายามที่จะปลดล็อกล็อกเครื่องอยู่ ผมนึกว่ามันยังใช้ระบบแชร์ perk เดิมอยู่ โอ้โห พอไปอ่าน patch ตอนนั้นแหละปวดหัวเลย แชร์ perk แบบใหม่นะฮะ ต้องจุติ ก็คือเราต้องเล่นให้ตันก่อนน่ะเหรอ เขาเกิดรวมเหรอ เอาก่อนเลยชุดสวยคนนี้ ใคร ใคร เดวิด เดวิดย่อง อุ๊ย นิ้วผมเปรี้ยวอะ ไม่ได้เปรี้ยวดิคือเหงื่อมันออกอะ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงนิ้วเล่น โอเค งั้นเรา ใครกระโดด มันเห็นรอยเลือดนะ อุ้ย อันนี้เขาวนเราหรือว่าเราวนเขา ฮะ ไม่โดนได้ไง ยังไง ยังไง ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง ไม่รอด เขาพยายามที่จะ72แต่เหมือนเมื่อกี้ อุ้ย ยา ได้ดี เดวิด ได้ดี อุ้ย ดึงเลยเหรอ อุ้ย ไม่โดนเดวิดอะ โอเค เอาเดวิดก่อนเลย ไฟฉายเหรอ ยัดไม้เลยนะ ไม่กลัวนะไม้อะ มา หนีไปไกลๆเลยนะ หนีไปไกลๆ หนีไปไกลๆ ตามเลือด ออกขวาว่ะ โอ้ฉี่ขึ้นข้างบน ยังไง หลอก เฮ้ย โอ้โห ตายอยาก ตายอยาก จังหวะนี้ สวยจัด หุยหุยหุยอันนี้โดน เล่นไฟฉายก็ต้องโดนก่อนนะ อุ้ย หนึ่งเครื่องแล้ว ใครกันที่ซ่อม ฟงหมิ่นแน่เลย อย่าเล่นไฟฉายเด้อ สู โอเค เราตามเสียงไป อุ้ย นิ้วมันลื่นอีกแล้วอะ นิ้วเปรี้ยอีกแล้ว ไหนเจ้าของเสียงอยู่ไหน เดี๋ยวเราค่อยเฟดกลับไปหาเดวิดนะ เดวิดนี่ต้องโดนหนักๆ เอาให้หลาบจำเลยว่าอย่าเล่นไฟฉาย ไป น่าจะมีคนช่วยละ นี่ไงพอดีเลย ไปไหน ออกขวา อุ้ย ไม่ใช่ อยู่นู่น เดวิด ฮึบ หลอกไฟ ไม่ได้ว่ะ คนนี้เขาเล่นเป็น ตายยากใส่ไม้เลยเหรอ เสียของไหมเนี่ย วิฉีกว่ะ งั้นเราตามเลือด นายฉีกแล้วก็ตามเลือดอะ รอพับไม้ <laughs> ผมกลัวจะโดนป่งโป้งอะผมเลยโดนด่วน แต่มันป่งโป้งใส่ โอเค ไม่มี หยิบเลย มา เสานี้ เสานี้ อยู่กลางๆเลยจะได้เห็นชัดๆ โอเค เล่นไฟฉายขจัดหนักๆให้หน่อยแล้วกัน มีเฟิงหมินคนหนึ่งอะที่มีไฟฉาย แต่เป็นไฟฉายแบบธรรมดา เฟส2แล้วนะ เดวิด เฮ้ย ใครอะ โอ้โห ยืนรอ งั้นแฉลบ นี่แน่ โอ้โห เหมือนคนนี้เขาจะวิ่งไม่มองไฟอะ แต่ชุดสวยมาก ชุดสวยจัด อุ้ย เฟิงหวิน เหมือนจะเล่นไม่เป็นนะไฟฉายเนี่ย เฟิงหวินเนี่ย วิ่งตามมาอย่างนี้เลยเหรอ ยังไงเฟิงหวิน พับไม้ไหม พับ อุ้ย นึกว่าจะกลับที่เดิม เอาไปก่อนหนึ่งที หนีให้ทันนะเฟิงหวินนะ หนีให้ทันนะ ไง กระทืบก่อน มาเกะกะ หลอกไฟ เรียบร้อย ใครช่วย คุณเนียเหรอ ฮัลโหล โดนก่อนนะหนึ่งทีไป วิ่งไปให้ไกลที่สุด โอเค เสาร์นี้ เอาน้องหมิงมาแขวนแทน อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เล่นไฟฉายเนี่ยสองคนเลย โอเคเราตามรอยเลือด อยู่ไหนนะ นี่รอยเลือดอยู่นี่ข้างหลังเรียบร้อยจ้าเอไหมล่ะ ไม่รู้ว่าเขาปรับน้องลินเหมือนกับ PC หลังที่เวลาเรา ว้าวเข้า The Beast แล้วจะได้ยินเสียงอะ น่าจะปรับแล้วแหละ แต่ถ้าใส่ แหวนมาก็คือมันพุ่งเร็วมากอะมันก็หลบไม่ทันอยู่ดี อุ้ยนึกว่ามีคนมาช่วยแล้ว อุ้ย ทำเป็นไม่เห็นฮึบ มันยังไง ถือไว้ทำไมกระเป๋าพยาบาลทำไมไม่ฮิวตัวเองก่อนล่ะครับ โหมันถ่วงทีมไหมเนี่ยฮึ ไปสาวนู้นเลย โอเค มีคนช่วยเฟิงหมินแล้วน่าจะเดวิด น่าจะคุณเดวิด โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วช่วยสองคนเลย เดวิดนี่ไม่เห็นนานเหมือนกันนะ วิอยู่หลังหินทำเป็นว่าไม่เจอแล้วโป้งโป้ง ใกล้เลยเสาร์นี้ เสาร์นี้ไม่ว่างเสาร์หน้าก็ได้เย้ ไหนเดวิด เหมือนเขาจะรู้ตัวนะว่าเขาเล่นไฟฉายใส่ผมแล้วผมแขนอะ <coughs> โอ้ย อะไรคาคอ เหลือ3เครื่องแล้วนะเดวิด ถ้าไม่รีบปั่นคือไม่รู้จะออกไงแล้วนะเดวิด อยู่ไหนอะ เขาเงียบเลยอะเดวิดอะ ฟงบินเจอก็ ตีเจ็บๆไปก่อนนะ ประเด็นสำคัญคือเดวิดอยู่ไหนนี่แหละไอตัวแสบตัวแสบทั้งคู่เลยดีกว่า แต่เฟิงหมินไม่แสบขนาดนั้น เพราะเฟิงหมินยังใช้ไฟฉายไม่เป็นแต่เดวิดเนี่ย เราเกือบตาบอดไปแล้วหนึ่งทีนะฮะ เอ๊ะหายไปเลยอะ <laughs> รู้ตัวว่าจะตายเหรอ เลยติ่มซะเลยอยู่ในตู้หรือเปล่า No คอมแมปว่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ผมอยากได้ perk ของเดอะเนิร์ดมากเลยที่ฟัง เสียงเจ็บดังขึ้น มัน combo กับน้องดินดีมาก ไม่เจอแฮะ แล้วก็อีก perk หนึ่งของ อุ้ย ฮัลโหล ยังไง ยังไง อุ้ยหลง เดี๋ยว อะไรพังเมื่อกี้ อะไรพังอะ เดวิดเหรอ ไม่เห็นนะ เอาตีเฟิงหมินให้วิ่งไปฟ้องเดวิดก่อนแล้วกัน ถ้าเขาฮิวกันก็คือเขาอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเลย เพราะว่าเฟิงหมินวิ่งไปนี่ โอเค เฟิงหมินออกซ้ายไป แล้วก็อีก perk หนึ่งก็คือ perk ธนา ก็คือยิ่งเจ็บก็ ยิ่งทำอะไรช้าสุดๆไปเลย อันนี้ก็น่าจะเข้ากับพระแม่เป็นอย่างดีนะฮะ ถ้าระบบ perk แบบเก่าก็เนี่ย ผมปลดล็อกได้แล้วเรียบร้อย แต่มันแบบใหม่อะดิ แล้วเราไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นด้วย โอเค อุ้ย เงียบอะ คือเงียบจัดอะ แอบตู้เหรอ เฮ้ยเฟิงหมิน ไม่ฮิวกันแสดงว่าเดวิดน่าจะโยนเกมแล้วเรียบร้อย เฟิงหมินบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เฮ้ยทำไมซ่าแค่นี้วะเดวิด โธ่ ตู้นี้หรือเปล่า ไม่อยู่ฮะ ล่าสุดร่องรอยของเขาอยู่แถวกลางแมปอะ ใต้ดินไหม ไม่มี ถ้ามีอีกาน่าจะขึ้นไปแล้ว เอาแต้ม เอาแต้ม เอ๊ะ อะไรขาวๆ ยางรถ หุ้ย ไม่เจอจริงอะ งั้นเรากลับไปดูเครื่อง มีคนแตะไหม ถ้ามีคนแตะเอาเลย น่าอยู่แถวนี้ ถ้าแตะเครื่องก็น่าจะไม่ไกล อุ้ย เครื่องนี้มีคนซ่อม เครื่องนี้มีคนซ่อม อ้าว เฟิงหมิน เฟิงหมิน ขอทืบก่อน ขอทืบก่อน ใจเย็นนะ อุ้ย หลังขาวๆนี่เดวิด โอ้โห มายืนแอบมุมอยู่ตรงนี้นะ ยัดไม้เลยไง แบบไม่มีอีโก้ โอเค ทำไมไม่ซ่าให้มากกว่านี้ หือ เข้าใจไหมนั่นก็จะพยายามจะส่องไฟฉายก็โดนไปทั้งคู่เลย โอเค เกมนี้ก็น่าจะ จบแบบง่ายดายอันนี้แรงไม่ขึ้นนะเพราะว่าผมเล่นการแข่งขันด่วน อยากจะเก็บเลเวลก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จุติน้องดินมาแล้ว เป็นขั้นที่1โอเคเดวิด มาเพิ่งหมิน ถ้าคนมาเล่นใหม่ก็อาจจะเล่นยากนะ ขนาดผมเป็นผู้เล่นเก่าที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็ยังยากเลย ในการเก็บ perk โอเคท่อ ขั้นต่อไปหาท่อเราจะเอาทุกแต้มเลย <laughs> เราจะทำทุกอย่างเลย เรา warp หาท่อเลย นี่พอดี สวย เรียบร้อยฮะ Yeah.